อีกสูตรหนึ่งนะครับที่บอกว่าจิตตาชียสูตรว่าด้วยจิตผ่องใสย,ย่อมไปสวรรค์จึงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนพิสูจนทั้งหลายเรากําหนดรู้จิตของบุคคลบางคนในโลกนี้ผู้มีจิตผ่องใสด้วยจิตอย่างนี้แล้ว ถ้าในสมัยนี้บุคคลนี้พึงทํากาละสาเขาพึงเกิดในสวรรค์เหมือนเชิญมาไว้ฉะนั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตของเขาผ่องใสดูก่อนพิสูจนทั้งหลายก็เพราะเหตุแห่งจิตผ่องใสแลสัตว์บางพวกในโลกนี้เนี่ยเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์นะครับในสูตรลักษณะนี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะในอิติวุตกานะ ในอังคุตรนิกายเอกนิบาตนะครับฉบับ91เล่มก็อยู่เล่ม32ข้อ45นะครับหน้า94ก็กล่าวไว้นะครับชื่อว่าปณิหิตะนะครับอัจชวันะครับแล้วพงค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตผ่องใสได้ทรงพยากรณ์เนื้อความนี้แก่พิสูจทั้งหลายในสำนักของพระอ,องค์ว่า ถ้าในสมัยนี้บุคคลน,นี้พึงกระทํากาละไส้บุคคลน,นี้พึงเข้าถึงสุขติเพราะจิตของเข้าผ่องใสเขาเป็นอย่างนั้นเหมือนเชิญมาฉะนั้นเพราะเหตุแห่งจิตผ่องใสแลสัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุขติเพราะฉะนั้นจิตก่อนตายเนี่ยนะครับนับว่าสําคัญที่สุดน,น,นะครับนะแต่ว่าไอ้ก่อนตายนี่ก็เนื่องจากไปจากช่วงนี้แหละครับ ถ้าจิตช่วงนี้ไม่ค่อยดีก่อนตายก็จะไปทำอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะนะถ้าหากว่ามีการฝึกการหัดการเจริญพุทธานุสติศีลานุสติเป็นต้นเป็นอย่างดีแล้วก็จะสบายนะครับทีนี้ในฐานะเราทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้องหมั่นฝึกในการเจริญอนุสติทั้งหลายนั่นเองนะครับเนื่องจากสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่ได้ฝึก อบรมจิตเนี่ยนะครับโดยมากเมื่อตายแล้วก็โดยมากก็จะไปสู่อาบายทุกติวินิบัตินรกซะส่วนใหญ่จริงๆนะครับทําไมจึงเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าจิตเศร้าหมองก่อนตายซะส่วนใหญ่โอเคดูนะครับว่ายุงกับคนเนี่ยอะไรมากกว่ากาัน<ง>ปลวกกับคนนี่ไหนมากกว่ากันปลากบับคนนี่ไหนพวกกบพวกเขียดกิ่งกือไส้เดือนทั้งหลายแหลนี่นะครับแล้วเปอร์เซน์ที่เราจะไปเกิดในคันของใครมากคันในนกไก่ หมูทั้งหลายเนี่ยนะครับในวัวในควายเนี่ยนะหรือว่าเปรตกอกะนะหรือนรกอีกนะครับเพราะภูมิทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยมีสิทธิ์ไปเกิดได้หมดเลยถ้าจิตเศร้ามองก่อนตายนะครับแต่ทีนี้เอ๊ฝึกยังไงไม่ให้เศร้ามองก่อนตายนี่นะครับเป็นประเด็นสําคัญที่พระตนะรตรช่วยเราได้จริงๆนะครับพระตนะตรเป็นที่พึ่งแก่สัตว์จริงๆในเรื่องนี้นะครับถ้าหากว่าพระองค์ไม่เป็นที่พึ่งให้แก่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเรื่องแค่นี้นะ พง์จะช่วยให้สัตว์พ้นทุกข์ไม่ได้หรอครับเพราะว่าแค่จากอะไรนะบากสุคติหมายว่าตายแล้วไปสู่สุขติเนี่ยนะยเป็นเรื่องเรียกว่าจะชั้นกระจอกที่สุดนะครับในบรรดาเรื่องราวทั้งหลายเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าสอนสัตว์ให้เข้าถึงโลกุตรธรรมได้นะครับสอนให้พ้นโลกยังสอนได้เลย จะกล่าวไปยายสอนไปสุขติโลกสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นคําสอนทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเนี่ยนะครับหรือสัตว์ให้พ้นจากวัฏทุกข์ได้จริงๆนะครับขอให้มีสัตทินรีนี่ยนะครับน้อมไปนะครับแล้วก็มีวิริจินรีภาคเพียรเรียนรู้ในพระธรรมคําสอนมีสตินรีย์หมั่นรละลึกถึงคําสอนเหล่านี้บ่อยๆนะครับแล้วก็ทําด้วยความสงบไม่ฟุ้งซ่านเป็นสมาธินรีทำด้วยความอรอบคอบด้วยปัญญานะครับ เป็นปัญญีนีก็พ่อพูนอินทรีห้าเหล่านี้อันอินทรีห้าเหล่านี้ที่บุคคลเจริญแล้วหยั่งลงแล้วก็หยั่งลงสู่อมตะนะครับก็เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ได้จริงๆเห็นไที่บอกว่าสัตว์ส่วนโดยมากนะครับจะไปสู่อบายทุกขติวินิบาตหรือว่าที่จะกลับมาสู่โลกนี่น้อยมากนะครับทำให้นึกถึงข้อความในอัญญัตระสูตรนะครับในอามกะทัญญะปายาน ปฐมวัคที่7นะครับในสัจจะสังยุตนะครับสังยุตตนิกายมหาวราวัคข้อ1 7 5่นอะครับพระองค์ตรัสว่าครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนฝุ่นเล็กน้อยเอาไว้ในปลายพระนาขานะครับถือที่ที่มันมีทรายมีฝุ่นมีอะไรพระองค์ก็เอาเล็บพระองค์จะช้อนฝุ่นขึ้นมาแล้วตรัสเรียกพิสูจทั้งหลายมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนพิสูจทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสําคัญความข้อนั้นเป็นชนะิฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นมาไว้ในปลายเล็บกับแผ่นดินใหญ่นี้ไหนจะมากกว่ากันนะครับฝุ่นในเล็บกับแผ่นดินน่ะนะพิสูจนทั้งหลายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแผ่นดินใหญ่นี้แลมากกว่าฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายพระนาคามีประมาณน้อยเมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายพนขา,าย่อมไม่ถึงซึ่งการนับการเปรียบเทียบหรือแม้ส่วนเสี้ยวฝุ่นเนี่ยเทียบกับแผ่นดินเนี่ยนะครับพาแผ่นดินกี่พันล้านส่วนนะครับจึงจะเท่ากับฝุ่นในปลายเล็บเนี่ยนะมันเปรียบกันไม่ได้เลยนะครับฝุ่นในเล็บกับแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะแล้วพระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนที่สู่ทั้งหลายชั้นนั้นเหมือนกันสัตว์กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์เนี่ยมีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่กลับมาเกิดนอกจากมนุษย์เนี่ยมีมากกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะไม่ได้เห็นอริยสัตว์นะครับถ้าเห็นอริยสัตว์เป็นพระโสดาบันก็จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้อีกประมาณไม่เกินเจ็ดครั้งนะครับก็จะทําที่สุดแห่งทุกข์ได้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ตรัสว่าฉะนั้นควรทําความเพียรเพื่อที่จะตรัสรู้ตามเป็นจริงวนันนี้ทุกนะควรภาคเพียรน,นะ ถ้าเพียรให้รู้ตามเป็นจริงวันนี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคาม,มินีปฏิปทานะครับอันนี้ก็ทําให้เห็นว่าเออผู้ที่จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์เหมือนกับฝุ่นในปลายเล็บนะครับแล้วก็ไม่ใช่ในสังยุตตนิกายที่เดียวนะครับในอังคุตระนิกายเอกนิบาตในวรรคที่4นะครับในข้อ205พระองค์ได้ตรัสว่าดูความพิสูจน์ทั้งหลาย สัตว์ที่เกิดบนบกมีส่วนน้อยสัตว์ที่เกิดในน้ำเนี่ยมากกว่าโดยแท้นะสัตว์ที่กลับมาเกิดในมนุษย์เนี่ยนะมีส่วนน้อยสัตว์ที่กลับมาเกิดในกำเนิดอื่นจากมนุษย์เนี่ยนะมีมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่เกิดในมัชชิมะชนบทเนี่ยนะมีส่วนน้อยสัตว์ที่เกิดในปัจจันตะชนบท ในพวกชาวมิลระกะที่โง่เขลามากกว่าโดยแท้นะชาวเมืองกับชาวบ้านนะจะมากกว่ากันย่างั้นเถอะพวกที่โง่เขลาเนี่ยมีมากกว่าจริงๆสัตว์ที่มีปัญญาไม่โง่เง่า,ไม,งาไม่เงอะงะสามารถที่จะรู้อัตถะแห่งคําเป็นสุภาษิตและคําเป็นทุพภาษิตได้เนี่ยมีส่วนน้อย ส่วนสัตว์ที่โง่เคล้าโง่เง,ง่าเงะงะไม่สามารถที่จะรู้อัถะแห่งคำเป็นสุภาษิตและคำเป็นทุพภาษิตได้เนี่ยมีมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่ประกอบด้วยปัญญานะครับจักสุอย่างประเสริฐมีส่วนน้อยสัตว์ที่ตกอยู่ในอวิชชาลหลงไหลมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่ได้เห็นพระตถาคตมีส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้เห็นพระตถาคตมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้ฟังธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้เนี่ยมีส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้ฟังธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้เนี่ยนะมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่ได้ฟังธรรมแล้วทรงจําธรรมไว้ได้เนี่ยนะครับมีส่วนน้อยสัตว์ที่ได้ฟังธรรมแล้วทรงจําไม่ได้มากกว่าโดยแท้สัตว์ที่ตรตรองอัฏฐะแห่งธรรมะที่ตนทรงจําไว้ได้เนี่ยมีส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่ไตรตรองอัตแห่งธรรมะที่ตนทรงจําไว้ได้มากกว่าโดยแท้สัตว์ที่รู้ทั่วถึงอัตรู้ทั่วถึงธรรมะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่รู้ทั่วถึงอัตไม่รู้ทั่วถึงธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่สลดใจในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจมีส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่สลดใจในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่สลดใจแล้วเริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายมีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่สลดใจไม่เริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายเนี่ยนะมากกว่าโดยแท้ สัตที่กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วได้สมาธิได้เอกัคคตาจิตเนี่ยมีส่วนน้อยสัตที่กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วไม่ได้สมาธิไม่ได้เอกัคคตาจิตเนี่ยมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่ได้ข้าอันเลิศและรสอันเลิศมีส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้เข้าอันเลิศและรสอันเลิศยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการแสวงหาด้วยพัทธินำมาด้วยกระเบื้องมากกว่าโดยแท้ อันนี้ถ้าพูดถึงอินเดียนะขอทานมากกว่าคนรวยวา่านั้นเด็ะนะสัตว์ที่ได้อัทธรสธรรมรสวิมุตติรสนี่นะมีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้อัทรสธรรมรสวิมุตติรสมากกว่าโดยแท้เปรียบเหมือนในชมพูทวีปนี้มีสวนที่น่ารื่นรมมีป่าที่น่ารื่นรมมีภูมิประเทศที่น่ารื่นรมมีสะระบกครีที่น่ารื่นรมเพียงเล็กน้อย มีที่ดอนที่ลุ่มเป็นที่ตั้งแห่งตอและหนามมีภูเขาระเกะระกะเป็นส่วนมากฉะนั้นเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจะเป็นผู้ได้อัรถรสธรรมรสวิมุตติรสดูความพิสูจทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แลสหละลเ,เ,เรื่องคนมิลขะเนี่ย เออผมสังเกตว่าผ้านเนนเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมาจากบ้านนอกกันเป็นส่วนมากเนาะจากชนบ,บทจากอะไรพม่แน,น่ครับ,รบแล้วเราก็เข้าระสู่ตามเมืองตามอะไรที่เขาเอา่เอท,ที่เจริญอ่ะนะและ้วเราจะสังเกตเราจะระบุยังไงว่าเออพวกพวกพระเนนส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นมิราขาดหรือเป็นเป็นชาวเมืองกันอะก็ให้รู้ว่าพวกชาวเมืองที่มาบวชเนี่ยมีน้อยอย่างเถอ้ พวกชาวมีราขาไปบวชนี่มากกว่านะเอาก็มันได้งงเงาเงื้ง, ữ, งะอะไรนะคือเอกเป็นสำนวนนะครับบางอย่างก็เป็นสำนวนว่าไม่สามารถที่จะพอรู้ธรรมะอะไรเนี่ยนะพูดถึงเปอร์เซ็นส่วนยอะมากมั้งเนาะเปอร์เซ็นส่วมากนะครับคือ,อหมายความว่าพอจะสนทนาบุญบาปเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับพอที่จะสนทนากรรมและผลของกรรมบุญบาปเนี่ยนะยากแต่ว่าสนทนาเสียงเพลงเป็นต้นเนี่ย <c oughs> เเกลื่อนกลาดบ้านเมืองไปหมดครับ <c oughs> อนนะอีกข้อหนึ่งนะครับในข้อ206กเนี่ยนะก็เห็นทราบซึ้งนะครับจะสัมพันธ์กับเรื่องที่กล่าวไปแล้วว่าดูความพิสูจนั้งงลายสัตว์ที่จุติจากมนุษย์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะมีส่วนน้อยนะครับอย่ามาดูเราฝุ่นในเล็บนะครับอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นี่แหละสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในนรกเกิดในกําเนิดสัตว์เดรชานเกิดในเปติวิสัยมากกว่าโดยแท้มาว่าจากมนุษย์ไปอบายเนี่ยมากกว่ามนุษย์มาสู่มนุษย์เหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในเทพพยดาเนี่ยมีส่วนน้อยสัตว์ที่เกิดจากมนุษย์ไปจุติในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่จุติจากเทพพยดากลับมาเกิดเป็นเทพพยดามีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากเทพพยดาไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมีมากกว่าโดยแท้ นะเทวดาจะกลับไปสู่คืนก็ยากไปอบายซะส่วนใหญ่นะครับสัตว์ที่จุติจากเทพพย,ยดากลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะมีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากเทพพย,ยดาไปเกิดในนรกเกิดในกําเนิัตาสเดรชานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้ก็ถามง่ายๆว่ามากหรือน้อยก็ถามว่ากุศลจิตเกิดมากไหมล่ะถ้ากุศลจิตเกิดไม่มากก็อย่าหวังอะไรมากนักนะครับ ส,สัตว์ที่จุติจากนรกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานหรือว่าเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้นะครับไม่ใช่ว่าไปนรกหมดกรรมแล้วจะได้กลับมาเป็นมนุษย์ง่ายๆนะโ้ยังสัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในเทพพดาก็ม <preview s> ีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกําเนิดสัตว์เดรัจฉานกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะมีส่วนน้อยนะเดรัจฉานมาเกิดเป็นคนเนี่ยนะน้อยมากสัตว์ที่จุติจากกําเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในนรกเกิดในกําเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่จุติจากกําเนิดสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะครับไปเกิดเป็นเทพพยดาเนี่ยมีส่วนน้อยน้อยแค่ไหนเคยเห็นยุงให้ทานไหมครับนั่นแหละมันน้อยมากกุศลจิตมันเกิดน้อยนะ สัตว์ที่จุติจากกําเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในนรกเกิดในกําเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยกลับมาเกิดในมนุษย์มีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในนรกเกิดในกําเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในเทพพยาดามีส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยเนี่ยนะครับไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัชานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยนะมากกว่าโดยแท้เปรียบเหมือนในชมพูทวีปนี้มีสวนที่น่ารื่นรมมีป่าที่น่ารื่นรมมีภูมิประเทศที่น่ารื่นรมมีสระบคกรณีที่น่ารื่นรมเพียงเล็กน้อยมีที่ดอนที่ลุ่มเป็นลําน้ําเป็นที่ตั้งแห่งตอและน้ํามีภูเขารเกระกะเป็นส่วนมากโดยแท้ฉะนั้น เห็นว่าโหไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดาเลยนะครับใครอย่าไปประมาทชีวิตเด็ดขาดนะครับเดิมหน้าของวิชานี่นะถ้าถ้าไม,ไม,ไม่ไม่บอกว่าพระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนี้เราก็ไม่อยากจะเชื่ออะไรจริงๆเลยอาจารย์รับไม่ได้เลยนะรับไม่ใช่จะได้ครับค่ะอะวิชามันปิดไม่หมดนะครับถ้าวิชาไม่ปิดก็ได้ดิบได้ดีไปแล้วนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากอวิชาเน่ยนะปิดบังเอาไว้ก็เลยทําให้ เข้าไปสู่ทุกโทษทั้งหลายนะครับสิ่งที่ไม่ควรได้ก็ได้สิ่งที่ควรได้ก็กลับไม่ได้เนี่ยนะครับนั้นก็โทษภัยของวัตตะมันก็เป็นอย่างนี้นะครับขนาดตาบอดนะนะดวงอาทิตย์ขึ้นก็ยังมองไม่เห็นอีงนะครับชาติใดก็ดีสัตว์ทั้งหลายเมื่อเกิดมาในโลกถึงมีพระธรรมคําคสอนก็ที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบก็นับว่ายากมาก เพราะฉะนั้นให้เห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยของสังสารวัตนะครับน้อมใจไปด้วยอำนาจศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัยนะครับวันคิดดูนะว่าจิตก่อนตายเนี่ยนะครับมีคุณพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์เนี่ยนะหายากคิดดูนะครับขนาดพระคุณเจ้าไปแนะนํายังไม่ได้ไปแนะนําคุณพระรัตนตรนัยในใกล้าตายเลยนะครับก็นับว่ามสัตว์ทั้งหลายเนี่ยกรรมหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ ที่จะปารบกรรมและผลของกรรมก่อนที่จะมีคุณของพระรัตนะตรายหรือปรารบจะให้ทานในเวลาใกล้ตายน,นะครับปรารบสมาทานศีลในเวลาใกล้ตายได้ฟังธรรมในเวลาใกล้ตายน,นี่นะนับว่าหนักหนาสาหัสนะครับหายากมากจริงๆอันของเราเนี่ยนะครับก็ให้สลดสังเวทใจนะครับนี่ให้รู้จักสังเวทในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งสังเวทนะครับเผื่อจะได้ดิบได้ดีบ้าง